กลยุทธ์ลวงรัสเซียใช้ KH-55SM โจมตีโดยไม่ติดหัวรบ มันติดตั้งยากหรือว่าขีปนาวุธรัสเซียหมด และดูเหมือนว่าแผนการโจมตีครั้งนี้ไม่สำเร็จผล
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่อนะครับประจำวันที่ 17 มกราคม 2568 ช่วงนี้อากาศหนาวกลับเข้ามาอีกแล้วนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะเป็นหวัดไม่สบายเอา แอดมินก็มีอาการเป็นหวัดนิดๆแล้วล่ะครับตอนนี้ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนซึ่ง การที่รัสเซียมีการโจมตีครั้งใหญ่เมื่อเช้าตรู่วันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกมาแสดงความ ชัดเจนนะครับออกมาตอบโต้นะครับว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นในวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมานั้นเพื่อเป็นการตอบโต้จากกรณีที่ ยูเครนนี่แหละครับใช้ขีปนาวุธ ATACMS รวมถึง Storm Shadow ที่โจมตีเข้าไปในพื้นที่ของรัสเซียซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 14 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งรัสเซียอ้างว่านะครับสามารถสกัดกั้น ขีปนาวุธ ATACMS ได้ถึง 6 ลูก Storm Shadow นี่ได้ 8 ลูกนะครับไฮมา 1 ลูกรวมถึงสามารถจัดการโดรนหรือว่ายิงทำลายโดรนที่เข้าไปในภูมิภาครัสเซียนั้นได้จำนวนถึง 108 ลำรวมถึงตอบโต้กรณีที่ยูเครนนี่แหละครับใช้กองทัพโดรนไปโจมตีสถานีก๊าซที่คราสโนดาซึ่งรัสเซียอ้างว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่ยอมไม่ได้จึงเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่นะครับเมื่อเช้าตรู่วันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งมีการใช้ขีปนาวุธหลากหลายประเภทกว่า 10 ชนิดในการโจมตีครั้งนั้นท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์การโจมตีครั้งนั้นนี่นะครับเป้าหมายในการโจมตีนั้นรัสเซียบอกว่าต้องการที่จะไปโจมตี โครงสร้างพื้นฐานพลังงานโดยเฉพาะสถานีเก็บก๊าซใต้ดินที่เมืองสตรีในแคว้นละวิฟนะครับซึ่งถือว่าเป็นโรงงาน เก็บก๊าซชั้นใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของยูเครนลองคิดดูนะครับถ้าเผื่อ ก๊าซใต้ดินที่ถูกโจมตีถูกทำลายในครั้งนั้นมันประสบความสำเร็จมันก็จะก่อความเสียหายขนาดใหญ่ขนาดไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้ 13-14 มกราคมที่ผ่านมานี่แหละครับทัพโดรนยูเครนดูเหมือนว่าสร้างความเสียหายอย่างหนักมีการไปทำลายโรงงานผลิตระเบิดนะครับคลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันเรียกได้ว่าเกิดไฟลุกท่วมเฉพาะที่ คลังน้ำมันคริสตัลที่แองเกลนี่แหละครับมันตั้งแต่วันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาจนถึงมีการโจมตีซ้ำครั้งที่ 2 13 14 นี่แหละครับมันก็เลยทำให้คลังน้ำมันแห่งนี้ที่มีถังน้ำมันกว่า 10 ถังนี่แหละครับมันอาจจะวอดวายไปในสถานการณ์ปัจจุบันครับท่านผู้ฟังครับการโจมตีที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 มกราคมนี่แหละครับรัสเซียมีการใช้ขีปนาวุธทั้งหมด 43 ลูกและก็โดรน 74 ลำมีการโจมตีเข้าไปในครั้งนั้นซึ่งมีการใช้เครื่องบินหลากหลายประเภทในการโจมตี ขีปนาวุธที่มีการใช้งานวันนั้นนะครับก็จะมี KH-22 KH-32 7 ลูกอันนี้ก็ขึ้นบินมาจากเครื่องบินตู 22M3 มี KH-5969 4 ลูกนะครับอันนี้อาจจะมาจากเครื่องบินซู 34 ซู 35 KH-101 KH-55 เนี่ยครับจำนวน 27 ลูกนะครับก็จะมีการใช้บริการของตู 95MS KH-47 คินซาหรือว่าแดกเกอร์นี่แหละครับ1ลูกมาจากมิก 31 รวมถึงมีการใช้ขีปนาวุธคาลิบนะครับ4ลูกที่ยิงมาจากทะเลดำมี KN 23 1 ลูกนะครับซึ่งยิงมาจากพื้นที่บริเวณด้านตอนเหนือนะครับรวมถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับ ชาตินาโต้โดยเฉพาะที่โปแลนด์นี่แหละครับมีการขึ้นบิน F-35 2 ลำซึ่งกลายเป็นว่าเป็นเครื่องบิน F-35 ของสวีเดนที่มาประจำการอยู่ในพื้นที่นาโต้ที่ฐานทัพที่โปแลนด์นั่นหมายความว่าการโจมตีครั้งนี้เนี่ยครับมันอาจจะมีความรุนแรงเพราะว่าการไปโจมตีที่ภูมิภาคละวิฟนี่แหละครับมันจะติดกับโปแลนด์โปแลนด์ก็จะมีฐานทัพอากาศนาโต้อยู่ในบริเวณแถบนี้เพราะนั้นก็เลยมีการขึ้นบินของ F-35 เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยแหละครับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าโรงเก็บก๊าซนี่แหละครับไม่ได้รับความเสียหายนะครับสถานีก๊าซบอกว่าสามารถจ่ายก๊าซได้ปกติแต่ที่ดูเหมือนว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นมันก็คือทำให้ไฟฟ้าดับ 6 ภูมิภาคท่านผู้ฟังครับสิ่งที่น่าสนใจในการโจมตีครั้งนี้ก็คือความหลากหลายในการใช้ขีปนาวุธมากจำนวนมากถึงเกือบ 10 ประเภทในการโจมตีครั้งเดียว มันจึงกลายเป็นเรื่อง ที่นักวิเคราะห์ทางทหารเนี่ยครับมองเห็นถึงความผิดปกติมันเป็นเรื่องที่น่าสังเกตน่าสงสัยจากการโจมตีที่มีการใช้ขีปนาวุธหลากหลายแบบนี้ซึ่งมันควรจะก่อความยุ่งยากมากกว่าถ้าเผื่อมีการใช้ขีปนาวุธหลากหลายประเภทรวมถึงสิ่งที่น่าสังเกตซึ่งดูเหมือนว่าวิธีการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันมีวิธีการโจมตีที่แปลกๆเกิดขึ้นมันก็เลยกลายเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ สำหรับนักวิเคราะห์ทางทหารท่านผู้ฟังครับการโจมตีครั้งนี้เนี่ยนะครับมันมีการใช้ขีปนาวุธ KH-55 KH-55 SM นะครับซึ่งมันสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้แต่กลับกลายเป็นว่าการใช้งานในครั้งนี้นี่นะครับมันไม่มีหัวรบสำหรับขีปนาวุธ KH-555 ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์นี้มันยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับว่าจากทางฝั่งของกระทรวงกลาโหมของรัสเซียจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นพูดง่ายๆก็คือขีปนาวุธ 55 KH-55SM นี่เลยครับมันเป็นขีปนาวุธที่ออกแบบมาใช้สำหรับติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์แต่การใช้งานครั้งนั้นปรากฏว่ามันไม่มีการบรรจุหัวรบมาไม่มีหัวระเบิดมาเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนการยิงขีปนาวุธเปล่าๆมาเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดความสงสัยว่ารัสเซียใช้กลยุทธ์แบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าตามรายงานเนี่ยครับเขาบอกว่าจากเศษซากความเสียหายที่ ขีปนาวุธชนิดนี้มันถูกยิงตกนี่เลยครับมันไม่มีหัวรบไม่มีหัวระเบิดเกิดขึ้นซึ่ง KH-55SM นี่เลยครับมันยิงมาจากเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีตู 95 MS ท่านผู้ฟังครับการโจมตีครั้งนี้ที่มันมีการโจมตีเป้าหมายเรื่องของโครงสร้างพลังงานพื้นฐานทางด้านก๊าซนี่แหละครับเพื่อตอบโต้การโจมตีที่เกิดขึ้นในช่วง 13 วันที่ 13 14 มกราคมที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่าการโจมตีของ กองทัพโดรนยูเครนรวมถึงการใช้ขีปนาวุธในการโจมตีวันที่ 13 14นี่เลยครับมันสร้างความเสียหายมากกว่าที่รัสเซียโจมตีในวันที่ 15 หลายเท่านักท่านผู้ฟังครับสำหรับขีปนาวุธ KH-55SM นั้นมันเป็นขีปนาวุธล่อนที่พัฒนามาจากขีปนาวุธ KH-55 ตัวดั้งเดิมหรือที่รู้จักกันในชื่อว่า RKV 500 นะครับซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยไกล โดยขีปนาวุธดังกล่าวนั้นติดตั้งหัวรบไร้คนขับหรือว่าไม่มีหัวรบนี่แหละครับเป็นขีปนาวุธเปล่าๆที่ยิงมาคาดว่าน่าจะทำหน้าที่ล่อหลอกเพื่อก่อความสับสนและก่อขัดขวางระบบป้องกันทางอากาศของยูเครนโดยขีปนาวุธดังกล่าวนั้นถูกยิงมาจากเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือตู 95 MS สำหรับ KH-55SM นี่แหละครับรัสเซียที่ผลิตมาตัวล่าสุดมันมีความยาว 6 เมตรหรือเกือบ 20 ฟุตนะครับได้รับการพัฒนาขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 1980 ซึ่งเป็นขีปนาวุธโจมตีเชิงยุทธศาสตร์สำคัญโดยส่วนใหญ่มันจะยิงจากเครื่องบินทิ้งระเบิดตู 95 MS นี่แหละครับ KH-55SM นั้นจะติดตั้งเครื่องยนต์โทโบแฟน R95 300 ความจุเชื้อเพลิงที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับ KH-555 ที่เป็นรุ่นพื้นฐานนี่แหละครับมันสามารถทำให้ปฏิบัติการไกลได้มากกว่า 3,000 กิโลเมตรหรือกว่า 1,864 ไมล์ท่านผู้ฟังครับ ขีปนาวุธชนิดนี้เนี่ยครับมันถือว่าเป็นขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์เทอร์โมนิวเคลียร์ขนาด 200 กิโลตัน แม้ว่านักวิเคราะห์นี่แหละครับบางสำนักนั้นคิดว่ารัสเซียน่าจะออกแบบมาสำหรับใช้กับหัวรบหรือว่าระเบิดแบบธรรมดาไว้แล้วก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นี่ครับมันกลายเป็นยิงอาวุธเปล่ามา ท่านผู้ฟังครับนั่นหมายความว่ารัสเซียต้องการใช้ขีปนาวุธชนิดนี้เนี่ยครับ KH-55SM นี่เลยครับเพื่อล่อระบบป้องกันภัยทางอากาศรวมถึงขีปนาวุธประเภทต่างๆที่นำมาใช้งาน มันจึงเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมานะครับในเรื่องของนักวิเคราะห์ทางทหารว่า การผสมผสานแบบนี้นั้นมันมีความสำคัญอย่างไร เพื่ออะไรและกลายเป็นยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจของรัสเซีย ท่านผู้ฟังครับ การโจมตีในครั้งนั้นที่เกิดขึ้นเมื่อวันพุธนี่แหละครับที่มีการใช้ขีปนาวุธหลากหลายประเภท อย่างเช่น KN 23เนี่ยครับ1ลูก KH 22 KH 32 7 ลูกนะครับ ซึ่งยิงมาจากเครื่องบินทิ้งระเบิดตู 22 M3 รวมถึงขีปนาวุธคาลิบที่ยิงมาจากพื้นที่ทะเลดำขีปนาวุธล่อน KH 101 KH 55 SM 27 ลูกนะครับรวมถึง KH 5969 อีกจำนวน 4 ลูกโดนอีก 74 ลำนั้นนะครับการผสมผสานประเภทของขีปนาวุธต่างๆที่มีทั้งขีปนาวุธล่อนะครับมีการใช้ยิงจากแท่นยิงนะครับรวมถึงสถานที่ต่างๆที่แตกต่างกันนั้นรัสเซียตั้งใจที่จะทำให้ปฏิบัติการในการโจมตีครั้งนี้นี่นะครับมันเกิดความซับซ้อนมากที่สุดยุ่งยากมากที่สุดต่อระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนโดยสกัดกั้นเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยครับมันสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธความเร็วสูง KH-22 KH-32 นี่เลยครับรวมถึงขีปนาวุธข้ามทวีปนี่เลยครับมันต้องใช้ระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตหรือว่า SAMP/T ซึ่งดูเหมือนว่าในคลังอาวุธของยูเครนนั้นมันจะมีปริมาณอยู่จำกัดเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่รัสเซียมีการใช้งานผสมผสานหลายรูปแบบนี่เลยครับหลักๆดูเหมือนว่าจะต้องการให้เกิดความสับสนกับระบบป้องกันภัยอากาศที่ยูเครนใช้งานอยู่แต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่ว่ามาเนี่ยนะครับมันไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่าขีปนาวุธนะครับ30 ลูกหรือว่าร้อยละ 85นี่เลยครับมันถูกระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนสามารถจัดการยิงตกได้และโดรนทั้งหมดนั้นก็ถูกยิงตกที่เหลือก็มันถูกระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละครับทำให้ GPS มันเคลื่อนไปกลายเป็นไปตกที่อื่นไปท่านผู้ฟังครับ ถ้าเผื่อกลยุทธ์ที่รัสเซียมีการใช้ขีปนาวุธหลากหลายมีการใช้ขีปนาวุธความเร็วสูงนะครับมีการใช้ขีปนาวุธทั้งตัวล่อยิงมาโดยไม่มีหัวระเบิดนี่แหละครับอย่างเช่น KH-55SM นั้นดูเหมือนว่ากลยุทธ์นี้เนี่ยที่รัสเซียนำมาใช้งานนั้น ประสิทธิภาพที่มันเกิดขึ้นนั้นกลับกลายเป็นว่าระบบป้องกันของนาโต้มันจัดการได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการ คิดกันนะครับว่าหรือว่าเหตุผลที่มีการใช้งานในเรื่องของใช้ขีปนาวุธล่อ KH-55SM ที่ไม่มีหัวระเบิดมาเนี่ยครับหรือมันอาจเป็นเพราะว่าปัญหาขาดแคลนขีปนาวุธที่รัสเซียกำลังเผชิญอยู่หลังจากที่สงครามที่มันดำเนินการมาอยู่เกือบ3ปีนี่แหละครับมันทำให้รัสเซียขาดในเรื่องของอาวุธหรือว่าอาจจะผลิตไม่ทันและรัสเซียนั้นก็มีสต็อก KH-55SM จำนวนมากเพียงพอที่จะนำมาใช้เพื่อจุดประสงค์ดังกล่าวอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าการที่รัสเซียถูกกล่าวหาว่าใช้ขีปนาวุธที่มีหัวรบนิวเคลียร์แทนที่จะใช้ขีปนาวุธหัวรบแบบธรรมดาเนี่ยนะครับยังคงทำให้บรรดานักวิเคราะห์นั้นก็ยังงุนงงอยู่เลยครับที่มันงุนงงนั้นในเรื่องของกลยุทธ์ที่มีการใช้หลากหลายแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับที่มันงุนงงหนักมากก็คือ KH-55SM นี่แหละครับมันเป็นอาวุธที่ออกแบบมาใช้สำหรับหัวรบนิวเคลียร์แต่รัสเซียที่มีการยิงเข้ามาในเหตุการณ์วันที่15นี่นะครับไม่มีการติดหัวรบมาด้วยเพราะนั้นมันก็เลยกลายว่ายิงมาเพื่ออะไรท่านผู้ฟังครับอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าการที่รัสเซียถูกกล่าวหาว่าในการใช้ขีปนาวุธที่ไม่มี หัวรบนิวเคลียร์นี่ครับแทนที่จะใช้หัวรบธรรมดานั้นมันก็เลยเกิดความสงสัยนะครับว่ามันเป็นเพราะไม่มีหัวรบหรือว่าเพราะว่ามันซับซ้อนเกินที่จะติดตั้งในพื้นที่การรบหรือว่ามันไม่มีการ มันจึงไม่มีการติดหัวรบมาท่านผู้ฟังครับกองทัพยูเครนนั้นรายงานว่ารัสเซียใช้ KH-55SM มากขึ้นในการโจมตีครั้งหลังๆโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมก่อนสิ้นปีนี่แหละครับอย่างเช่นเหตุการณ์วันที่13นี่แหละครับมันมีการใช้ KH-101 KH-55SM จำนวนถึง55 ลูกจากทั้งหมดที่ยิงมา94 ลูกและเหตุการณ์ในวันที่20 ธันวาคม 25 ธันวาคมนั้นก็มีการใช้ KH-101 KH-55 จำนวนถึง50 ลูกในการโจมตีเพราะนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันเหตุการณ์ครั้งนั้น ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ปรากฏว่ามันมีเศษซากขีปนาวุธ KH-55SM นี่แหละครับมันถูกยิงตกลงเพราะนั้นที่มันถูกยิงตกลงนั้นเมื่อมีการไปพิสูจน์ปรากฏว่ามันไม่มีหัวรบเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นคำถามว่า เหตุการณ์ที่รัสเซียใช้ KH-55SM เป็นตัวล่อที่ยิงมาได้โดยไม่มีขีปนาวุธครั้งนี้นี่นะครับหรือว่าเหตุการณ์ในช่วงเดือนก่อนเดือนธันวาคมนั้นมันมีจำนวนมากขนาดเท่าไหร่ซึ่งยังคงต้องรอการพิสูจน์ต่อไปว่าเหตุใด รัสเซียจึงปฏิบัติการโจมตีโดยใช้การโจมตีรูปแบบนี้ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นการโจมตีวันที่25 วันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในเรื่องของความหลากหลายในเรื่องของการใช้ขีปนาวุธรวมถึงการใช้ขีปนาวุธล่อหรือว่าขีปนาวุธที่ไม่มีหัวรบหัวระเบิดนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นว่ายุทธวิธีที่รัสเซียใช้งานนั้นดูเหมือนว่ามันไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่เพราะว่าการโจมตีครั้งนั้นหวังที่จะใช้ความหลากหลายในการโจมตีใช้ขีปนาวุธล่อใช้ขีปนาวุธที่ไม่มีหัวระเบิดในการโจมตีเพื่อก่อกวนระบบป้องกันภัยอากาศเพื่อที่จะทำให้มันผิดพลาดนั่นแหละครับและสามารถทำให้การโจมตีนั้นบรรลุเป้าหมายกลายเป็นว่ามันไม่บรรลุเป้าหมายจึงกลายเป็นคำถามตามมาอยู่จนถึงปัจจุบันนี่แหละครับว่าทำไมรัสเซียจึงใช้ขีปนาวุธ KH-55SM นั้นยิงมาโดยที่ไม่มีการบรรทุกหัวระเบิดมาด้วย
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ